ดีครับ ยังอยู่กันคันเดิมนะครับสำหรับคันนี้ ติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของจอ Android นะครับ เป็นจอ Android 10 นิ้วตรงรุ่นนะฮะตัวนี้ฮะ นี่เลยครับ มาดูกันครับ จอ Android 10 นิ้วตรงรุ่นเป็นยังไงครับ ปรับแสงสักนิดนึงครับ พี่น้องทุกท่านจะได้ชมกันชัดๆนะฮะ นี่ครับจอ Android นะฮะ ตรงรุ่น 10 นิ้ว เดี๋ยวขออนุญาตเบาแอร์สักนิดหนึ่งครับ แอร์เย็นมากๆอะ ติดตั้งแอร์ใหม่ครับอันนี้ฮะ โอเคนะครับ หน้าจอ ฟีเจอร์การใช้งานประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟหรี่นิดนึงครับพอเปิดไฟหรี่ไฟด้านข้างนะครับ จะติดนะฮะ สังเกตดูได้นะครับ นี่ครับ พอเราเปิดไฟหรี่นะครับของตัวรถ ไฟด้านข้างเป็นการแสดงสถานะนะครับ volume บวก volume ลบ back home นะครับ แล้วก็ on off นะครับ แสดงสถานะแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ ในชุดนะครับ ผมแถมกล้องบันทึกหน้าระบบ Android ให้ด้วยนะครับ นี่ครับถ้าใครยังไม่เคยเห็นสังเกตนะครับ อันนี้คือกล้องบันทึกหน้าระบบ Android ฮะ ตัวเล็กๆกระทัดรัดนะครับ เสียบ USB นะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ใช้งานได้เลยหน้าเครื่องนะครับ แสดงผลผ่านหน้าจอตัวนี้ฮะ มาดูกันครับ ดึงลงมาครับ ดึงลงมาเราจะเห็นแอปพลิเคชันตัวนี้นะฮะ สีเขียวเห็นไหมฮะ นี่ฮะ นี่ครับสีเขียวแบบนี้นะครับ กดเข้าไปฮะ ก็จะเป็นการแสดงผลนะครับนี่ครับ กล้องบันทึกหน้าระบบ Android เห็นไฟกระพริบไหมฮะ นี่ฮะ cursor สีแดงๆนี่ฮะ กระพริบอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นการบอกว่ามีการบันทึกอยู่นะฮะ มีการบันทึกอยู่นะครับ ด้านหน้าของตัวรถก็ประมาณนี้ครับ ในตัวกล้องนะครับ ก็ยังสามารถที่จะมี memory เป็นตัวเก็บข้อมูลได้ด้วยนะครับ ตัวเล็กกระทัดรัดนะฮะ อันนี้เป็นจอ Android ที่ออกแบบมาสำหรับ Isuzu d-max ช่องลมแอร์เหลี่ยมนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะ gen แรกของ Isuzu d-max เขาเลยนะครับ ก็เป็นตัวช่องลมแอร์เหลี่ยมนะครับ ต่อมาก็พัฒนาเป็นช่องลมแอร์คู่นะฮะ หรือช่องลมแอร์กลมนะครับโทษทีฮะ กลมคู่นะฮะ เป็น Platinum และ Gold Series ฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไปหน้าจอ Home หน่อยฮะ หน้าจอ Home นะครับ ก็จะเห็นว่าหน้าจอ ประมาณ 10 นิ้วนะฮะ ตัวนี้ฮะ เข้าเบ้าเรียบร้อยนะครับ ออกแบบมาพร้อมหน้ากากเรียบร้อยเลยนะครับ ได้ครบชุดแบบนี้เลยนะครับ แรม 2 ROM 32 เวอร์ชัน10 นะครับ ระบบสั่งเสียงภาษาไทยนะฮะ จากค่าย MMAX ที่เราคุ้นเคยกันดี รับประกันยาวนานถึง 1 ปีเต็มนะครับ มีการปรับแสงอัตโนมัตินะครับ ต้องขอโทษด้วยฮะ ภาพมีการปรับตลอดเวลาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอ เปิดไฟนะครับบางทีครับเปิดกระจก ให้แสงเข้าได้หน่อยฮะ ไม่งั้นจะดูยากครับ โอเคนะครับ ต่อมาครับจะมาดู ฟีเจอร์นะครับ ในส่วนของนี่ฮะหน้าจอตัวนี้ฮะ ก็จะมีแอปพลิเคชันให้เราเลือกเล่นนะครับ ดาวน์โหลดแอปได้ด้วยนะครับ ผ่าน Play Store นะฮะ แล้วก็มีในส่วนของ YouTube ด้วยนะฮะ YouTube เดี๋ยวเข้าดูใน YouTube หน่อยฮะ แสงจ้ามานิดนึงครับ นี่ฮะ YouTube ฮะ ก็เป็นระบบสั่งเสียงไทยนะฮะ เดี๋ยวลองดูฮะ ค้นหานะครับ กดรูปแว่นตานะครับ แล้วก็ กด แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ประมวลผลอยู่ เสียงเครื่องดังมากๆครับตัวนี้ โอเคนะครับได้มาแล้วครับ แต่งรถเพชรบูรณ์นะครับ เดี๋ยวอีกทีครับ ขออีกทีฮะ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ นี่ครับมาแล้วฮะ ฝากช่อง YouTube นะครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไว้ด้วยนะครับ เรามีงานอัปเดตใหม่ๆนะครับ เกี่ยวกับงานแต่งรถนะครับ ทุกวันนะครับ มีสาระดีๆในการติดตั้งด้วยนะฮะสำหรับพี่น้องท่านใดที่มีความสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในช่องทาง YouTube Studio นะฮะรวมถึง Facebook นะครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ชื่อเดียวกันเลยนะครับ ฟีเจอร์การใช้งานก็ประมาณนี้ฮะในส่วนของ Map นะฮะนี่ฮะ Map ก็ยัง สั่งเสียงได้ด้วยนะครับ ผมไม่เข้าใจว่าการปรับ ภาพนี่ auto นะฮะมัน auto จริงๆฮะเอาใหม่ฮะลองดูฮะ อนุญาตนะครับ ให้อนุญาตให้ใช้เสียงได้นะครับ แต่งรถเพชรบูรณ์ ดูการประมวลผลนะครับ แต่งรถเพชรบูรณ์ขึ้นมาแล้วฮะ จะเปิด2แอปพลิเคชันให้ดูนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดจะใช้ Google Map พร้อมกับ YouTube นะฮะ นี่ครับประมวลผลไม่ช้านะฮะตัวนี้ฮะให้เรากดสี่เหลี่ยมข้างบนนี้นะฮะ เปิดสี่เหลี่ยมข้างบนนี้ฮะแต่ ก็จะแสดงผลนะครับว่าเราเปิดแอปพลิเคชันอะไรบ้างนะครับเราก็สามารถกดกึ่งกลางแอปพลิเคชัน แล้วก็เลื่อนไปไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวา และอีกฝั่งหนึ่งเราก็สามารถเลือกเล่นได้อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ก็กลายเป็น2แอปพลิเคชันใน1หน้าจอนะครับ มาแล้วฮะฝั่งนี้เป็น YouTube Channel นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิด YouTube สักนิดหนึ่งฮะเกี่ยวกับการทำกุญแจแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็น Map นะฮะ ก็แสดงผลแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์อยู่นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ หวังว่าพี่น้องทุกท่านนะครับ คงจะ พอใจนะครับสำหรับ การใช้งานในส่วนของจอ Android นะครับ รุ่นใหม่ๆแบบนี้นะฮะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนนะฮะ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
เราอยู่กับแชร์